สวัสดีเจ้า วันนี้พ่อพาเข้าป่าเนาะ หาเห็ดไผ่ซางนะเจ้า เห็ดกอนี้เฮาเก็บกันไปหลายรอบแล้วนะเจ้า เนาะ หลายคลิปแล้วล่ะ <laughs> แก๋งจ๋นปอก๊านนะเจ้า บานพะล่อแพะแล่ก่ำลังน่าแก๋งเลยนะเจ้า อันนี้เปิ้นฮ้องว่าเห็ดไผ่ซางเนาะ ออกบนกอซางตี้ต๋ายแล้วนะเจ้า ถ้าเปิ้นออกตี้ใดเปิ้นก็จะออกซ้ำๆ เนาะ เพราะว่าถ้ามีสปอร์หรือว่าเห็ดเฒ่าเห็ดแก่ตี้มันยุ่มย่ายุบหยาบนะ อยู่ตรงนั้นนะเจ้า เปิ้นก็จะเป๋นเชื้อเนาะ ของปี๋ต่อๆ ไปนะเจ้า ตรงเนี้ยเก็บประมาณ สามสี่ รอบแล้วล่ะ เพื่อนๆ แบบคลิปเก่าๆ จ๋ำได้เนาะ เห็ดกอเดิมเฮานี่แหละเจ้า มีอยู่สามกอนะเจ้า แต่วันนี้ออกเยอะขนาดเลยนะเจ้า อ่า ดอกน้อยสีม่วงๆ นี่ขาเปิ้นยาวนะเจ้า แต่ขานี่จะกิ๋นบ่ค่อยได้นะเจ้า ขามันเหนียวเนาะ ต้องตัดขาทิ้งนะเจ้า ก็เอาแต่ดอกมันเนาะ แต่ถ้าเป๋นสีขาวนี่ก็ขาจะบ่แข็งนะเจ้า มันอาจจะเป๋นหลากหลายสายพันธุ์เนาะ แต่ออกกอเดียวกั๋นนะเจ้า อันนี้ก่ำลังอ่อนๆ อยู่เนาะ ด่างไอ้บานพะล่อแพะแล่นะเจ้า เออ เวลามาป่าหาเห็ดแล้วมันเจอเห็ดนักๆ นี่ม่วนๆ นะเจ้า เห็ดซางแก๋งหวานนะเจ้า น้ำแก๋งนี่จะหวานกว่าเห็ดอื่นๆ เนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องเห็ดไผ่ซางเนาะ อันนี้เก็บเรียบร้อยไปแล้วตะกร้านะเจ้า อันนี้ตะกร้าตี้สองละ อ่า ทุกคนเห็นไหมนะเจ้า ถ้าเป๋นดอกสีออกม่วงๆ อ่อนๆ นี่มันจะกลืนไปกับดินเลยนะเจ้า สีจะคล้ายๆ ใบไม้หรือใบ ใบไผ่เนาะ ใบไผ่นี่ก็บาง บางต้นก็ต๋ายแล้วนะเจ้า บางต้นก็ยังเป๋นเขียวๆ อยู่เนาะ แต่บางต้นก็ยังออกหน่อเนาะ ก็บ่ถือว่าเป๋น เป๋นกอซางตี้ต๋ายแล้วนะเจ้า แต่ไอ แต่มันจะออกตี้แบบกอซางพั่วอี้นะ เออ ประมาณนั้นแหละเจ้า ถ้าออกสุมใดก็จะออกสุมนั้น แล้วมันก็จะออกทุกๆ ปี๋นะเจ้า เป๋นเห็ดป่าหน้าฝนเนาะ ถ้าฝนตกชุกก็ เฮาก็จะได้เก็บหลายรอบ อันนี้ก็มาเก็บหลายรอบแล้วนะเจ้า พ่องเฮาก็รอบก่อนนี่จะบานพะเล่อพะล่าเลยเนาะ ดอกใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้จะดอกเล็กๆ นะเจ้า อาจ อาจจะเป๋นหลากหลายสายพันธุ์เนาะ อาจจะกอเดียวกั๋นนี้นะ แต่ก็มีหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็เป๋นสีขาวก็มี หันบ่ เป๋นสีแบบชมพูอ่อนๆ ก็มีนะเจ้า แต่ก็กิ๋นได้ทั้งสองอย่างเลยนะเจ้า แต่สีขาวเนี่ย ไอ้ก้านเปิ้นบ่แข็ง แต่สีแบบเนี้ย ก้านเปิ้นยาวนะเจ้า แต่มันจะแข็งนะเจ้า ต่อเวลาเฮามาแก๋งเฮาต้องตัดทิ้งนะเจ้า แต่เดี๋ยวก็จะปิ๊กกั๋นละเจ้า เดี๋ยวเจอกั๋นตี้บ้านเนาะ ใผมักใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะเจ้า อันนี้ก็สองตายายเนาะ เก็บเห็ดมาก็มาจ้วยกั๋นตัดขาเห็ดนะเจ้า เอาแต่ยอดอ่อนๆ นะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูเมนูแก๋งกั๋นเนาะ เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า